จากที่พี่ได้คุยกับเด็กๆนะ ว่าเฮ้ยว่าเป้าหมายเขาส่วนใหญ่อะเขาอยากได้เท่าไหร่กัน ส่วนใหญ่จะบอกพี่แบบนี้นะเจ็ดสิบบวกบวก หกสิบถึงเจ็ดสิบบวกบวกพี่ตีสักเจ็ดสิบบวกบวก ส่วนใหญ่ที่บอกพี่นะ เจ็ดสิบบวกบวก พี่แนะนำแบบนี้ คือเรารู้อยู่แล้วว่า NETSAT อะมันเปลี่ยนแนวใช่ไหมมาออกเป็นแนวใหม่ NETSAT เนี่ยมันเปลี่ยนแนวมาออกเป็นแนวใหม่ จากที่พี่ดูอะสองรอบล่าสุดสองรอบล่าสุดมันจะเป็นแนวใหม่แหละ เขาจะเน้นมปลาย เขาจะเน้นมปลาย ประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือมต้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่แต่ถ้าเป็นแนวเก่าอะ มันจะไปเอามอต้นเยอะกว่า แต่นี่เราพูดถึงแนวใหม่ ที่เขาเพิ่งสองรอบล่าสุด เขาจะมาเน้นสัดส่วนมปลายเยอะ เยอะมากๆ เยอะกว่ามอต้นเยอะอะ นั่นก็แสดงว่า เอ่อการที่เราจะไปแบบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบบวกบวกได้อะ เราจำเป็นจะต้องได้มปลาย โฟกัสที่มปลายเป็นอันดับหนึ่งอะแล้วค่อยเอามต้นไปเสริม คำถามคือพี่ แล้วมปลายผมจะเก็บจากไหนวะ เก็บเหมือนตอนที่เราเตรียมสอบ A level คณิตหนึ่งอะ เราเตรียมสอบ A level คณิตหนึ่งไง เวลาเข้าไปสอบ NETSAT อะทำเหมือนกัน บทเซตบทตรรกศาสตร์จำนวนจริง เอ็กโปล็อกตรีโกณจำนวนเออเตรียมเหมือนกัน เพราะเราจะเอาความรู้ที่เตรียมคณิตหนึ่งอะเอาไปใช้สอบ NETSAT เทคนิคเดียวกันหลักการเดียวกันสูตรเดียวกันนั่นแหละเอาไปทำข้อสอบได้ แล้วในส่วนของมอต้นล่ะครับพี่ คือถ้าสำหรับพี่นะ พี่จะไม่แนะนำให้แบบต้องไปเรียนใหม่เลยพี่มหนึ่งเทอมหนึ่งเทอมสองมสองเทอมสองเทอมโอ้โห ยาวเยอะมาก เก็บจากข้อสอบเก่า แนวมอต้น NETSAT นะ เก็บจากข้อสอบเก่า ซึ่งข้อสอบเก่ามันมีตั้งแต่หกห้าปีหกห้าหกหกหกเจ็ดล่าสุดหกแปดน้องไปย้อนทำข้อสอบเก่า มันจะมีแนวมอต้นให้ทำเยอะมาก และเราจะจับ pattern มันได้แนวมอต้นเวลามันออก ออก pattern เดียวกัน ใครเคยทำแปรผกผันจะรู้เฮ้ยแปรผกผัน ใครเคยทำพีทาโกรัสจะรู้เฮ้ยแนวยอดฮิต ใครเคยทำเอ่อสามเหลี่ยมคล้ายจะรู้ว่าเฮ้ยมันคือแนวยอด ใครเคยทำปริมาตรจะรู้ว่ามันแนวยอดฮิต นั่นแหละจะออก pattern เดียวกัน ไม่ต้องย้อนไปปูใหม่ แต่เราอาจจะมีคำถามว่าพี่ โอ้โห คือเอาง่ายๆเลยว่า แค่มปลายอย่างเดียวอะ เยอะแล้วอะมันเหมือนกับการที่เราต้องเตรียมไปสอบคณิตหนึ่งอะ แต่นี่ยังเสริมมต้นอีกอะพี่แนะนำแบบนี้ คือถ้าใครไม่อยากเสียเวลาไปงมเองลองเองนู่นนั่นนี่อะพี่ได้สรุปทุกอย่างไว้ในคอร์สคณิต NETSAT อ่าเป็นคอร์สคณิต NETSAT ที่เป็นเด็ก ซึ่งไม่มีพื้นฐานก็เรียนได้ เพราะในคอร์สพี่จะมีการปูพื้นฐานทวนเนื้อหาให้ก่อน และค่อยพาทำโจทย์ ไม่ได้ตรงไหน ทักถามพี่ส่วนตัวได้เลย เราจบคอร์สเนี้ยได้ใน ยี่สิบเอ็ด วัน ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเดือนหน้าสอบ แต่คอร์สเนี้ยเราจบทันสอบแน่นอน จบได้ใน ยี่สิบเอ็ด วัน แล้วทีนี้ความรู้ที่พี่ใช้สอนในคอร์สนี้มาจากไหน มาจากการที่พี่ช่วยให้เด็กๆเนี่ย เนี่ยเป็นรีวิวที่เขาเรียนกับพี่เนี่ยทำหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ บวกๆมาแล้วหลายคน และเรามันก็ทำได้เช่นกัน อ่า ราคาพิเศษอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ฟังดีนะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้าใครสมัครพร้อมเพื่อนตั้งแต่สองคนขึ้นไป ราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ฟรีหนังสือสองเล่ม แอดมินแม่งถามเลย พี่ จริงเหรอวะ ราคานี้ ตอน ตอนนี้ใครที่สมัครอ่ะ พี่ส่งไปแล้วหนึ่งเล่ม คือ คือเล่มที่สองเสร็จแล้ว ถ้าใครเห็นลิงก์ในกลุ่มอะเสร็จแล้ว เล่มที่สองจะเป็นอัปเดตใหม่ เดต เดตหัวข้อใหม่ๆ ก็จำนวนจริงแนวโจทย์ปัญหาเข้าไป Expo Log ที่มันออกเยอะๆ พี่อัปเดตให้ทั้งหมด Domain Range ฟังก์ชันอัปเดตให้ทั้งหมดเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวรอเล่มสอง เล่มสองเนี่ยเหลือ เหลือสั่งทำ พี่จะส่งไปสองรอบ แอดมินถามเลยพี่ จริงเหรอวะพี่ ราคานี้จริงเหรอวะพี่ กำไรไหมพี่ ถ้า ถ้าจะบอกไม่ได้กำไรคือพี่โกหก ถ้าจะบอกไม่ได้กำไรนะ พี่โกหก มันก็ได้แต่ว่ามันบางอ่ะ มัน มันเป็นราคาที่แบบมันทำกำไรได้น้อยมาก เออ มันบาง แต่แบบพี่ตั้งราคานี้เพื่อแบบอยากให้แบบทุกคนเข้าถึงทุกคนเรียนได้ ทุกคนที่แบบอยากมีความฝันทำห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ บวกๆ เขาทำได้ด้วยราคาที่แบบเขาเอื้อมถึงเขาเข้าถึงได้ แต่สำหรับใครที่แบบพี่ ผมแม่งใช้ทั้งสองสนามว่ะ A level ก็ใช้ NETSAT ก็ใช้ ใช้หมดเลย ถ้าใช้หมดเลยพี่จะแนะนำเป็นคอร์สคณิต A level เด็กหกเก้า เหมาะสำหรับน้องที่ไม่เก่งคณิตแล้วก็ไม่มีพื้นฐาน ราคาพิเศษจะอยู่ที่ สี่พันหกร้อยเก้าสิบ บาท ทำไมถึงแนะนำแบบนี้ เพราะว่าใครที่ลง A level อ่ะ จะได้ฟรีคอร์สนี้ไปด้วย และพี่ไม่มั่นใจว่าน้องที่ ที่พี่เพิ่ง เพิ่งโอนเงินคืนอ่ะ มาฟังอยู่หรือเปล่า เพราะว่าเหมือน เหมือน อ่า แอดมินอาจจะแจ้งไม่ดี พี่อาจจะแจ้งไม่ดี หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เหมือนเขาสมัครไปสองคอร์สเนี่ย สี่หกเก้าศูนย์ เก้าก็จ่ายสองคอร์ส ห้าพัน กว่าบาทมั้ง ที่เพิ่งโอนเงินคืนไป หนึ่งพันเก้าสิบ เมื่อตอนเย็นเลย เออ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่แบบจะลงควบอะไรเงี้ย ดูดีๆว่าเฮ้ยมันนั้นมันฟรีอันนี้อะไรเงี้ย เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องโอนเงินคืนหลายต่อไง สุดท้ายใครสนใจสมัครทักมาที่ underscore draft เนี่ยเราแคปหน้าจอนี้ไว้เดี๋ยวแอดมินจะมาตอบคำทงคำถามนั่นนี่อะไรหลายอย่างว่าเฮ้ยเออเออประมาณนั้นน่ะ แล้วพี่ชัวร์กับมั่นใจว่า ทุกคอร์สที่เราลงอ่ะมันจะช่วยให้เราสอบได้แน่นอน